My God ปังมาก smoky eye ที่ดีต่อใจ ก่อนหน้านี้ได้หวีดภาพนี้ไปแล้วเรียกได้ว่าเป็นภาพที่สวยและก็โกอินเตอร์มากๆเลยล่ะ ล่าสุดแอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ad โฆษณาของน้องลิซ่ามาฝากทั้งสองภาพสองมุมเลยนะคะ เป็นการถ่ายวันเดียวกันแน่นอน เพราะว่าการแต่งตาแต่งหน้าต่างๆ คือเหมือนกันเปี๊ยบเขาบอกว่าที่นี่ก็คืออยู่ที่ห้างชินเซเก ห้างชื่อดังในเกาหลี ชินเซเกเมียงดง เป็นห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นเมืองในพื้นที่ของจังหวัดคยองกี ในประเทศเกาหลี อาคารหลักของห้างสรรพสินค้านี้ถูกเปิดขึ้นเมื่อคริสตศักราช หนึ่งเก้าสามศูนย์ ในฐานะเป็นสาขาคยองซองของห้างสรรพสินค้ามิซูโกชิ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าญี่ปุ่นในยุคที่ถูกครอบครองโดยจักรวรรดิญี่ปุ่น ต่อมาในปีคศ หนึ่งเก้าสี่ห้า ก็ได้มีการปรับปรุงและก็เปลี่ยนชื่อเป็นห้างสรรพสินค้าทงฮวา ต่อมาในคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกสาม ก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นชินเซเก โดยอาคารหลักในปัจจุบันกลายเป็นห้างสรรพสินค้าที่หรูหราและจำหน่ายสินค้าแบรนด์ชั้นนำ นอกจากห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ยังมีอาคารแห่งใหม่ที่อยู่ติดกันสำหรับสินค้าที่มีมากมายหลากหลายประเภท ได้แก่ความงามและก็การดูแลผิวเครื่องใช้ในบ้าน สินค้าสำหรับเด็กบุรุษและก็สุภาพสตรี อุปกรณ์กีฬาและสันทนาการสินค้าแฟชั่นและอื่นๆ โดยในชั้น บี หนึ่ง เป็นศูนย์อาหารและก็ภัตตาคาร และก็นอกจากนี้ก็มีสินค้าปลอดภาษีในชั้นที่ แปด ถึงชั้นที่ สิบสอง อีกด้วย โดยห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ยังตั้งติดอยู่กับตลาดนำแดมุนและอยู่ไม่ไกลจากย่านเมียงดง และสามารถเดินเท้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ได้แก่พวกพิพิธภัณฑ์แสตมป์เกาหลี พิพิธภัณฑ์ธนาคารเกาหลี และนำซานโซทาวเวอร์ เป็นต้นค่ะ ปังมากรันเกาหลีแล้วหนึ่ง ลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ บอกเลยว่าสวยโกอินเตอร์ใช่ไหมโดยทั้งสองภาพก็คือเป็นสาว celine ที่ถ่ายทอดความเป็น celine ได้แบบปังมากๆค่ะน้องลิซ่า ซึ่งคอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชัน TOMBOY WOMEN Summer สองพันยี่สิบสี่ celine สิบเก้า ซึ่งก็ถ่ายอยู่ที่ปารีสนั่นเอง สไตล์และก็การถ่ายภาพต่างๆ นี่ก็ได้แก่พ่อเอนี่ของเรานั่นเอง ซึ่งทราบมาว่าเป็นคอลเลกชันของห้องสมุดแห่งชาติที่เขาไปถ่ายกันที่ปารีสก็รันวงการไปเลยสิจ๊ะ celine นี่ก็ต้องยอมใจสำหรับ ad โฆษณาต่างๆของน้องลิซ่าหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าแฟนคลับก็จะมีการพูดถึงตลอดไม่ว่าจะเจอแคมเปญ ad โฆษณาของน้องลิซ่าที่ไหน ทุกคนก็จะนำมาหวีดกันเรียกได้ว่าซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวใจนะจ๊ะฝีมือระดับนี้หาหยิบจับยากจริงๆค่ะ เพราะว่าทำอะไรก็กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอ้าวใครที่อยู่ใกล้ๆสถานที่ที่แอดกล่าวไปข้างต้น ก็สามารถแวะเวียนไปถ่ายรูปกับน้องลิซ่าได้นะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead.